มาก ต่อไม่ได้เพลงนี้
สวัสดีจ้าน้องมาแล้ว
ลิ้นกับฟันเจอกันก็เลียกันทุกที
เอาลิ้นไม่ดีช่วยเรียกให้หน่อยเป็นไร
แม่ไม่กล้าเรียกพวกคนงามน้องจะติดใจจะให้ดีเธอเรียกก่อนบอกไหม ถ้าเธอจะเรียก
ฉันจะอม
กูจะดมที่มึงเลียกัน
มาอะไรอ่ะบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งเลย
แจมนิดเดียวไม่ได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ต้องยุ่ง
ร้องคนเดียวเลย
ผมเหรอ
ปีเตอร์สาลีวงศ์โฟร์ไฟได้ไหม
ได้จัดมาโฟร์ไฟ
โอเค
โฟร์โฟร์โฟร์ไฟ
โฟร์โฟร์โฟร์ไฟ
เย็ดไอไลท์ตะแนวตะแนว
เอาเย็ดไอ้ไล่ตะแนวตะแนว
โฟร์โฟร์โฟร์ไฟ
เอาโฟร์โฟร์โฟร์ไฟ
พ่อมึงได้ไปแล้วตะแล้ว นิดเดียวไม่ได้เหรอ
แหมเด็กเยอะแยะเขารู้ภาษาอังกฤษไอ้ควายเขาเรียก
เออ
swinging
โอ้โห
เวชลิง
บางท่านถามว่าเจ็บไหม
เจ็บไหม
มันไม่เจ็บหรอก มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
เจ็บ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  เฮ้ยไอ้ที่เสียงดังเนี่ย มันฝังชิป
ฝังอะไรนะ
ฝังชิป
ไหนชิป
อ้าวชิบหาย
มาหายตอนโก
เออล็อกเอางี้ดีกว่า
อ่า
ให้พี่ร้องคนเดียวเลยดีกว่าไหวไหมไหวไหม
เอาลองเพลงเอาเพลงลูกทุ่งดีกว่า
เพลงลูกทุ่ง
ได้ได้พอได้พอได้
พอได้นะไม่ไรเสียงแห้งนี่เสียงแห้งนี่เพราะอะไร
เออไอ้โคตร อะไรนะ
งานเยอะเหรอ
ไม่เยอะแล้วงานไม่มีเลย
อ้าวแล้วทำไมเสียงแห้ง
ทะเลาะกับเมียตั้งแต่เที่ยงคืนยันสองโมงเช้า เพราะเมียกูเนี่ยมันแปลก
แปลกไง
อยู่กันมาสี่ห้าปียิ่งอยู่แม่งยิ่งอยู่ยิ่งเข้าตำรา
เมียเนี่ยนะ
เออ
ยิ่งอยู่ยิ่งเข้าตำรา
ตำราเลย
ตำราอะไร
แก่ง่ายตายยากกินจุดูเหมือนหมานอนตะแคงแล้วนมแห้งแตกลายงา งานของเราเงินเป็นของมัน
เออ
กูกลับบ้านตีหนึ่งตีสองแม่พูดกูอยู่คำเดียว
พูดว่า
เอาเงินกูมา แล้วอยู่กับกูทุกวันไอ้ยิ่งอยู่ยิ่งโง่ยิ่งอยู่ยิ่งโง่
เมียจะยิ่งอยู่ยิ่งโง่ไง
เห็นเป็ดเรียกเป็ดไหม
ก็เป็ด
เห็นไก่เรียกไก่ไหม
ก็ถูก
นี่เห็นผัวแท้ๆ
เรียก
ไอ้เหี้ย
เมีย มึงไปทำตัวเขาเห็นนั่นแหละ
เออ เมื่อเดือนที่แล้วด้วยความรักเมีย
ทำไม
พาเมียไปเที่ยวหาดชะอำบางหาดชะอำ
อ่ะ
พอเมียผมไปนั่งอยู่ชายหาดมันเห็นฝรั่งนุ่งเกงในสายเดี่ยวเขาเรียกอะไร
จีสติง
มันบอกพี่ซื้อให้ใส่สักตัวหนูอยากใส่
ทำไง
เอาซื้อให้มันใส่ไง
ตามใจเมีย
เชื่อไหมมันทิ้งเกงในหายไปห้องน้ำพักออกมาฝรั่งกรี๊ดทั้งชายหาด
เมียพี่เซ็กซี่
เซ็กซี่บ้าอะไรแม่งเอาสายเดี่ยวไว้ข้างหน้า
อยากเห็นตอนมันเดิน
เหมือนแตงโมผ่าซิ กูก็
น่ารักนะดู
กูก็เสียงไม่ดีมึงก็มาน้าปูให้กูนะ
เอาหน่อยจะจัดมา
ลูกทุ่งนะลูกทุ่งครับ
เราคนไทยต้องหัวใจลูกทุ่ง
แม้ หากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วจงลา เผาจดหมาย
เอาใหม่
แบบนี้ไม่ดัง
ก็ตามใจ
ไม่ดังเหรอ
มันต้องมีการเชียร์โปรโมท
ต้องเชียร์
และเก็บ
โปรโมทมาหน่อย
เอาไว้
เชียร์เลย
ให้แฟนเขามาอ่านเจอ
ช่วยกัน สู้สู้ ให้เลย
หากได้ลายเซ็นจะเพ้อ
อย่าไปยอม สู้สู้ เอาเลย อย่าไปยอม สู้สู้ธนาธรธนาธรธนาธรเผาเลยเผาเลย
เผาพ่อมึงดิ แม่ไม่อยากจะพูดหยาบเด็กเยอะเนี่ย
ธนาธร
เออธนาธรเป็นไงไม่ได้เข้าสภาไงไอ้ควาย ธนาธรตรงนั้นแหละ
อูธน อูธนาธร
เอ่ออูธนาธร
อูธนาธร
หัวใจคือเธอ อะไรมึงเนี่ย
เอา
กูเชียร์ไง
เชียร์อะไร
อย่างนี้นะ
นี่ร้องเพลงลูกทุ่งต้องการความสงบ
ก็เราช่วยเชียร์ไง
ไม่ต้องเชียร์มันไม่ใช่ฟุตบอล
เอามันต้องมีแรงโปรโมทไม่งั้นจะดังได้ไงอ่ะ
เออ
โอ้ยมันเชียร์มันมึงไม่ต้องเชียร์อะไรเลยดูเฉยๆ
นี่เมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
ลูกทุ่งไง
ร้องเพลงทุ่ง
เออ
เห็นไหมเนี่ยนั่งนั่ง
ชอบลูกทุ่ง
เฮ้ยข้างหลังก็มีวัยรุ่นเนี่ย
วัยรุ่นเขาชอบอะไร
ล็อกล็อก hardcore ฟังเคยฟังเปล่า
ล็อกล็อก hardcore
เออ
ของใคร
เลโทสเปก
วงบ้าเล็บเท้าเจ็บ
เฮ้ยมันเล็กโทสเปกหรือเปล่า
เล็บโคตเป
เออ
ของใครวะ
เลโทสเปก
ร้องไง
ฟัง
อร่อย
กลัวว่ารักกลัวว่าฝันฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจทุกที และสุดท้าย ว่ารัก ไม่ทันไรก็แค่พูดเก่า หลอกลวงกัน ตบมือ เดี๋ยว
เพลงบ้าอะไรแหกปากแหกคอ อะไรของมันเนี่ย เนี่ยเขาชอบลูกทุ่งกันนะนครสวรรค์จำไปเลยว่าลูกทุ่งทั้งนั้น
เออ เอ้ยไม่มีใครก็ชอบหรอก
มึงวัดเสียงไหม
อะไรนะ
วัดเสียงไหม
ได้ไม่ใช่ปัญหา
เอางี้เดี๋ยวเช็คเสียงให้
ชอบลูกทุ่งขอเสียงปรบมือครับ เป็นไงแปดล้านคะแนน
Popular Vote ชนะไปเลยแปดล้านกว่า
ถูกต้อง เขาบอกมา
เอามาเอาเลย hardcore
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
โอเครู้เรื่อง
อะไร
มึงชนะธนาธร
โอ้ย
สุดยอด
เดี๋ยวมาถีบกันไหนเลย
ทำไมอ่ะ
เสียงผมดังกว่าเห็นเออ
แล้ว เอางี้อย่าเถียงกัน
เอาไง
ชอบลูกทุ่งไหมไหม นี่ชอบลูกทุ่ง
ไปนั่งข้างหลังเลยเหยิน
เหยินบ้านมึงจะไปเขาเรียกฟันกระต่ายเนาะ
กระต่ายคุณมะพร้าว
เอาอย่างนี้
อะไร
ใครชอบลูกทุ่งเดี๋ยวฟังกันเลย ระหว่างลูกทุ่งกับ hardcore
เอาไง
มาประชันกัน
ประชันยังไง
ร้องเพลงเดียวกัน
เอามันจะฟังกันรู้เรื่องเหรอ
มีสองหูก็แบ่งกันฟัง
ยังไงครับ
ใครชอบลูกทุ่งฟังลูกทุ่ง
อ่า
ใครชอบ hardcore ฟัน hardcore
อ่าฮะ
เอาอย่างนี้
เอาไง
ร้องเพลงเดียวกัน คนละท่อนคนละแนวห้ามก้าวก่ายของกันและกัน
อ้าวไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
นี่เขามีเขามีกองเชียร์มา
ไหนพี่กองเชียร์
นี่ไง
ใคร
ไหวไหวไหม
ไหว
ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวให้กูพูดก่อน ไหวไหมเพื่อนโชค
ไหวอยู่แล้วเพื่อนกัน แน่อยู่แล้ว
มีเพื่อนโชคกูสบายใจไปไหนปลอดภัย
อะไรใคร
ขนาดจะลงไปที่จอดรถเนี่ย
ทำไม
แม่งยามแม่งไล่ไล่ไล่
ไม่ให้จอด
ไม่ให้จอด
ทำไง
กูก็กดกระจกลงเลย
ว่า
พี่ครับผมเพื่อนโชคครับ
เป็นไง
แม่งจอดเลยพี่จอดเลย
แค่เพื่อนโชคอะนะ
เออเพื่อนโชค
เป็นไงหมอยเลยเขามีเพื่อน
อันนั้น อันนั้นใครนะ
เพื่อนโชค
เพื่อนโชคเดี๋ยวเจอเพื่อนผมไม่หงอยแล้ว
หมอย มีเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่หงอย